นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นทรงราชย์และเฉลิมพระปรมาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานครองแผ่นดินโดยธรรมดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ทรงดำรงมั่นในทศพิธราชธรรมราชธรรมแห่งพระเจ้าแผ่นดิน10ประการโดยเฉพาะประการที่1ทานบารมี ที่ทรงบำเพ็ญด้วยการให้ ด้วยทรงตั้งมั่นในการดูแลทุกสุขของประชาชนเสมอมา พสกนิกรไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศเมื่อประสบความทุกข์ยากจะได้รับพระมหากรุณาอยู่เสมอ ความช่วยเหลือพร้อมกำลังใจที่พระราชทานไปถึงอย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชน อามิสทาน พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ สาธารณสุข และการศึกษา อีกทั้งพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ที่ทรงปฏิบัติเพื่อราษฎร สะท้อนถึงทานบารมีในส่วนอามิสทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญเพื่อให้ผู้อื่นได้อย่างประโยชน์และกำลังใจที่พระราชทานแก่ประชาชน และในส่วนธรรมทานคือการให้ปัญญาและให้สติ ซึ่งทรงบำเพ็ญผ่านพระบรมราโชวาทที่พระราชทานในวาระต่างๆ
กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุด กำลังใจหรือความมั่นใจมาจากสิ่งที่ได้รับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้อง เวลาท้อ ก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณา แล้วก็ทำต่อไป
ทรงหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการให้ด้วยพระราชกรณียกิจด้านจิตอาสาเพื่อปลูกฝังจิตสาธารณะในการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน นอกจากนี้ยังมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในอันที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับทั้งแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อพระราชทานชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและสร้างความผาสุกมั่นคงแก่อาณาราษฎรของพระองค์ พระมหากษัตริย์ทรงคุ้มครองดูแลประสบกนิกรของพระองค์ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขบนพื้นแผ่นดินไทย คนไทย มีสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ และหลักชัยแห่งชีวิตที่ดีที่สุดเสมอมา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ